สวัสดีครับพี่พิมพ์เพื่อนและอาจารย์ทุกท่านครับพบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับออกล่าเฉลยกับเจ้าหลิวสมพรนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ลมแรงๆนะครับ วันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้าหลิวสมพรนะครับ ตามหมายเป็นสองกุกเสียงใหญ่นะครับสองกุกเต็มนะครับ คลิปเสียงผมไม่ได้อัดไว้นะครับเมื่อเช้ามากับนกฝึกนะครับ นกฝึกไม่ขันนะครับนกใหม่นะครับเขาพะเนี่ยสองครั้งสามครั้งเองนะครับ มันยังไม่เก๋านะครับ วันนี้เลย อ่า พอตอนเย็นก็เอาสมพรนะครับออกมานะครับ เผื่อจะได้ตัวนะครับ เป็นบ่อเดียวกันกับ พวกอ่าสองกุกลาดลิ้นนะครับ มาตามฟังด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับน่าจะอยู่ในกรงที่บ้านแล้วนะครับ โอเคนะครับผมหาที่ซ่อนก่อนนะครับ หลบมุมนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ตัวนะครับถ้าเสียงใหญ่นี่ใช่เลยนะครับ มาแล้วครับ โอ้เสียงเล็กครับไม่ใช่ตัว มาอีกตัวครับ อืม ตอนนี้เสียงใหญ่แล้วครับ น่าจะถูกตัว ตัวเมียไม่น่าจะโดดก่อนนะครับ รถเข้ามาด้วย วางคอนไม่ค่อยสวยนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ใบมันใหญ่นะพูดถึง ใบใหญ่ ทั้งในและนอกนะครับ แล้วเราเอาพะเนียดไปยัดตรงกลางนะครับ มันวางไม่ค่อยค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่า นะ ตัวเสียงใหญ่อยู่ข้างนอก สงสัยจะเป็นตัวเมียนะครับเสียงเล็กๆนะครับตอนเข้ามาก่อนนะครับ เข้ามาก่อนแล้วออกแล้วออกมานะครับ บินออกมา แล้วเข้า แล้วก็ตัวเข้ามาทีหลังก็เข้าไปนะครับ ไปไปมามา จะโดดก็เหมือน จะระแวงนะครับแล้วบินขึ้นไปบนบนยอด บนยอดต้นสักนะครับ แล้วก็ตัวเมียตัวที่เข้าก่อนนะบินเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ก็เลยโดดนะครับ เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ ก็เป็นอัน เป็นที่น่าเสียดายนะครับพูดถึง มีคารมพอได้นะครับเพราะคารมพอฟังได้เนาะ ก็ เดี๋ยวจับดูถ้ามันเป็นตัวเมียก็จะปล่อยนะครับ ถ้าจับดูสวยก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ผมเดานะทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันมัน เดาเหตุการณ์นะครับเดาทิศทางเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างที่ผมว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราลงมาดูตัวดูลายก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงประมาณไหนนะครับผม สักครู่เดียวครับ นะครับพี่ๆเพื่อนครับ ดูท่านะตัวใหญ่มากๆนะครับดูท่าทางนะครับตัวอ้วนตัวหนานะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูลายอีกทีนึงนะครับผมสักครู่เดียวนะครับเอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็จะแกะดูลายแล้วครับ มาที่รถเนี่ยมันสะดวกสบายดีนะครับเนาะ เอาไว้ที่นู่นนี่มัน ติดนั่นติดนี่นะครับเนาะสักครู่เดียวครับเพื่อนๆครับ เต็มไม้เต็มมือนะครับ กินข้าวเต็มกระเพาะเลยนะครับ ดูครับ ปากหนาหน้าอ้วนนะครับ แข้ง อือหือแตกเกือบทุกเกล็ดนะครับแข้งนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะอาจารย์ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ชอบรักเฉลยนะครับเนาะผมก็ขอบคุณมากๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านรักชอบนะครับ แต่ผมไม่ได้หามาขายนะครับเนาะผมหามาคัดมาเลี้ยงเองนะครับ สำหรับราคาถ้าเกิดว่าผมเปิดแรงไปหน่อยนะครับ หรือว่าไม่หน่อยแรงเยอะไปอย่างเงี้ยนะ ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบางคนนะครับ เขาก็หาว่าผมนี่ ขายของแพงขายแพงอะไรอย่างนี้นะ แข้งขาใหญ่ดูครับ แต่ส่วนตัวผมสบายใจอย่างนี้นะครับ ผมหาเอง หาเองเอามาคัดเลี้ยงเองนะครับไม่ดีผมก็ปล่อยนะครับผม พูดถึงอันนี้ผมพูดถึงวิถีผมนะ ท่านจะมองยังไงผมไม่รู้นะครับ คือ ผม สะดวกอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับ ดูหน้าดูตานะครับ หน้าคมเข้มนะครับตัวใหญ่นะครับ จับตะเกียบดู โอ้ย ตะเกียบห่างนะครับผมเกียบห่างมากนะครับ นี่ครับนิ้วผมเนี่ย เข้าได้เลยนะครับ ดูครับ บัวมีแต้มนะครับนิดๆนะครับเนี่ย สิบสองนะครับ หางใหญ่ หางใบใหญ่นะครับเส้นหางมัน โอ้ย นะครับ ตะเกียบห่าง ตะเกียบห่างนี่นิ้วเข้าได้เลยนะต้องเป็นตัวเมียแน่นอนนะตัวเนี้ยนะครับ นะครับกระปุกนะครับกระปุก ตรงปากนะครับ อืมน่าจะเป็นเสียงเล็กอย่างว่าแล้วครับ นะครับ เรื่องของความสมบูรณ์ในสมบูรณ์นะครับ ไม่พิกงพิการเนาะ ลายหนาคมเข้มนะครับ น่าจะเป็นตัวเมียนะครับผม แต่ตัวใหญ่ นะครับ เอาละครับ ยังไงถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ จนจบนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เข้ามารับชมคลิปนะครับ ในการต่อนกเขานะครับ อ่า สำหรับคนที่รักชอบในการต่อนกเขานะครับ แบบผมนะครับ แบบเราๆท่านๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ มาเรียนรู้นะครับเนาะแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันแหละครับ ท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่แสดงความคิดเห็นได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ผม เกมลำพูนนะครับ ช่อง เกมลำพูนคนรักการต่อนกเขานะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม นะครับ กับเฉลยนะครับ ตัวเนี้ย ตัวอ้วนๆเนี่ยนะครับดูครับ สวยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าขันกี่กุกนะครับตัวนี้ แต่คิดว่าต้องเป็นตัวเมียนะครับ แต่ตัวเมียทำไมตัวใหญ่มากๆนะครับ ก็แปลกใจอยู่นะครับผม น่าจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ ความรู้สึกผมนะครับ แต่ยอมรับว่าตัวเมียตัวนี้นี่ถ้ามาห้ามเป็นตัวเมียจริงนี่ตัวใหญ่มากนะครับ เต็มกำมือเลยนะครับ โอเคนะครับผม ยังไงผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ เกือบโดดนะครับ แต่ตัวเมียมันโดด ตัดหน้านะครับ เสียดายอยู่